สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาดูวิธีการแก้ไขข้อมูลต่างๆบน User ID ของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับกับใครที่เราต้องการจะเปลี่ยนชื่อ User เปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับรวมไปถึงใครที่เพิ่งซื้อ ID ต่อจากคนอื่นมานะครับผมให้เราเลื่อนมาที่คำว่าตั้งค่านะครับผม เรากดเข้ามาที่ตั้งค่านะครับแล้วก็มาตรงคำว่าผู้ใช้และบัญชีนะครับผม ทีนี้นะครับมันจะขึ้นหัวข้อแบบนี้นะครับให้เรากดเข้าไปที่บัญชีนะครับผม อันแรกเลยเนี่ยที่เขียนว่า ID ลงชื่อเข้าใช้ที่อยู่ อีเมลเนี่ยเราสามารถทำการนะครับเปลี่ยน Gmail เปลี่ยนอีเมลเป็นของเราเองได้ผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับอันนี้ผมค่อนข้างที่จะแบบผมว่ามันควรที่จะต้องเปลี่ยนมากๆเลยนะครับในกรณีที่เราซื้อ ID ต่อคนอื่นมาหรือว่าเรารับเครื่องต่อจากคนอื่นมาที่มี ID ติดเครื่องมานะครับก็เราก็มาเปลี่ยน Gmail นะครับเปลี่ยน ID เป็นของเราเองให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เข้าไปกด Verify ในโทรศัพท์มือถือของเราด้วยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องกด Verify ก่อนนะครับเป็นขั้นตอนการเปลี่ยน Gmail นะครับก็ง่ายๆนะครับต่อมานะครับผมการรักษาความปลอดภัยนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านนะผมจะข้ามข้างบนมาก่อนแล้วกันนะครับผมมาตรงอันนี้ก่อนแล้วกันหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับผมถามว่าจำเป็นไหมที่เราจะต้องผูกกับ เบอร์โทรศัพท์มือถือก็ถ้าใครที่มีข้อมูลอะไรเยอะๆผมก็แนะนำให้ผูกกับเบอร์โทรศัพท์มือถือไว้ด้วยหรือถ้าเจ้าของเดิมที่ผูกกับเบอร์ของเขามาเนี่ยเราก็ทำการลบข้อมูลออกให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ผูกเบอร์ของเราไปใหม่ทีนี้เวลาเราจะเข้า ID เนี่ยหรือคนที่จะแฮ็กข้อมูลแล้วเนี่ยคือเขาจะไม่สามารถทำได้ง่ายเพราะว่าเราต้องใส่เขาเรียกว่าอะไรโค้ดหรือว่า PIN ที่จะส่งไปยังเบอร์มือถือของเรานะครับก็ใส่เบอร์มือถือของเราไปนะครับผมแล้วกดเพิ่มนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมคำถามเพื่อการรักษาความปลอดภัยอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะตั้งไม่ตั้งก็ได้แต่ผมก็ไม่ได้ตั้งนะต่อมาอันนี้รหัสผ่านนะครับรหัสผ่านคืออะไรนะครับผมรหัสผ่านก็คือรหัสของ password ของ user ID ของเรานั่นเองนะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนเช่นกันนะครับเราก็ใส่รหัสเดิมนะครับที่เจ้าของเดิมให้มานะครับหลังจากนั้นเราก็มาตั้งรหัสผ่านใหม่ ให้เหมือนกันทั้ง2ครั้งนะครับด้านล่างนี้นะครับอันบนเนี่ยจะเป็นรหัสเดิมในปัจจุบันนะครับหลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้วเรามากดตกลงพอเรากดตกลงทีนี้นะครับหน้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวหน้าเกมหน้าเมนูนี้มันจะเด้งออกนะครับแล้วเราจำเป็นที่จะต้องล็อกอินเข้ามาใหม่แล้วก็ใส่เมลใหม่ใส่ password ใหม่ของเรานั่นเองนะครับผม แล้วก็การยืนยันแบบ2ขั้นตอนนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับใครจะใช้ก็ได้หรือว่าไม่ใช้ก็ได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ผมจะไปแบบรวดเร็วนะเอาแบบคร่าวๆนะครับผมซึ่งแบบก็รวบลัดไปเลยแล้วกันนะครับผมก็ลองเพื่อนๆลองศึกษาเพิ่มเติมดูกันได้นะครับผม โอเค ต่อมานะครับผมเป็นโปรไฟล์นะครับผมตรงนี้ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับอันดับแรกเลยคือชื่อนะครับผมถามว่าชื่อตรงจุดนี้คืออะไรนะครับผมชื่อก็จะเป็นชื่อที่โชว์บนหน้าเมนูของเรานั่นเองนะครับผมอย่างตอนนี้ผมก็ตั้งเป็น PlayStation อยู่นะครับเราก็จำเป็นต้องใส่เว้นวรรคด้วยนะก็คือว่าใส่ชื่อแล้วก็ไปใส่นามสกุลไอ้ตรงกลางเนี่ยเขาไม่ได้บังคับเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเราก็ไปเปลี่ยนก็ได้นะครับเราอยากจะเปลี่ยนเป็นอะไรอย่างนี้ผมใส่เป็น PlayStation อยู่ผมจะใส่เป็นชื่อผมเองnew เดี๋ยวนะผมจะใส่เป็นชื่อผมเองnew station อย่างนี้ก็ได้นะแล้วกดยืนยันไปเลย นี่นะครับผมต่อมา ID ออนไลน์นะครับผม ID ออนไลน์ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับผมก็ในกรณีที่เวลาเราต้องการจะเล่นออนไลน์กับเพื่อนเนี่ยเวลาจะ add หากันเนี่ยเราก็แค่แจ้งID ของเราไปแค่นั้นเองนะก็เหมือนเกมออนไลน์ทั่วไปนะครับผมต่อมาเป็นรูปโปรไฟล์รูปประจำตัวผมจะพูดถึง2อันนี้เลยนะก็จะเป็นรูปที่โชว์คู่กับชื่อของเรานั่นเองนะครับผมก็เราเข้ามาเปลี่ยนได้นะหรือใครจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะแล้วแต่ว่าใครเบื่อๆอยากจะเข้ามาเปลี่ยนก็ได้อันนี้เน็ตผมช้านะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเหมือนเน็ตจะมีปัญหานะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้ก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์รูปประจำตัวนะครับก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับด้านล่างนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้เป็นเปลี่ยนภาษานะครับผม ต่อมานะครับผมการชำระเงินและการสมัครสมาชิกนะครับตรงนี้ ผมมองว่าสำคัญมากที่สุดกรณีนะครับผมไม่ว่าใครก็ตามนะสมมุติว่าในมุมของพ่อค้าเองที่จะขาย ID หรือว่าที่จะขายเครื่องที่มี ID อยู่ในเครื่องแนะนำให้เข้ามาเช็คตรงนี้ก่อนนะครับว่าเราเองเนี่ยได้ผูกกับบัตรเครดิตอะไรไว้หรือเปล่าเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมาแน่นอนถ้าเราผูกกับบัตรเครดิตไว้แล้วเราไม่ได้ไปกดลบนะครับวิธีเช็คนะครับก็เข้ามาที่ payment ตรงนี้เลยเข้ามาดูเลยง่ายๆอย่างตอนเนี้ยไม่มีผูกกับอะไรถ้าบางคนที่ผูกกับ Line Pay ไว้หรือว่า Line อันเนี้ย Rabbit Pay หรือว่าเป็นบัตรเดบิตอะไรพวกนี้มันจะขึ้นโชว์เลยเราก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็กดเข้าไป remove หรือว่าลบได้ผมแนะนำให้ลบทุกครั้งนะเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์แบบนี้เจอกับตัวมาแล้วนะครับผม นี่นะครับอันนี้ต้องเช็คทุกครั้งนะครับผมเข้ามาดูเลยนะครับถ้าเราผูกอะไรไว้แล้วกดเข้าไปแล้วก็เข้าไป remove หรือว่าลบนั่นเองนะครับผมตรงนี้ข้างล่างก็เป็น redeem code นะครับไม่ว่าจะเป็นใส่โค้ดเกมหรือว่า ใส่โค้ด PlayStation Plus หรือว่าโค้ดบัตร PSN ก็ประมาณนี้เข้ามากรอกตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถเช็คได้ว่า PS Plus นะครับผมที่เราเติมไปเนี่ยมีอายุเหลืออีกกี่วันนะครับอย่างของผมตอนนี้ไม่มีพัทนะครับพอกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าให้เราซื้อนะครับอย่างตอนนี้เครื่องผมเครื่องนี้ไม่มีพัทนะครับผม ก็ประมาณนี้นะก็จะมารวบรัดให้ดูแบบคร่าวๆนะเพราะว่ามีเพื่อนๆทักมาแบบถามเยอะเหมือนกันนะพี่ผมซื้อ ID มาผมจะเปลี่ยน Gmail ยังไงผมจะแบบ เปลี่ยนรหัสยังไงเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ยังไงก็นี้ผมก็มาทำให้ดูแบบรวบรัดเลยนะครับผมก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่ซื้อเครื่องมานะครับผมหรือว่าใครที่กำลังจะขายเครื่องผมจะย้ำนะครับว่าให้เข้าไปเช็คตรงการชำระเงินให้เรียบร้อยเพราะว่าบางคนผูกกับบัตรเครดิตไว้ตามที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้แล้วมันจะมีปัญหาตามมาที่หลังนะครับก็เข้าไปลบเข้าไปเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้วิธีการแก้ไข User ID นะครับแบบรวบลัดในฉบับของผมนะครับ หลักๆเวลาผมได้เครื่องมาเนี่ยนะถ้าลูกค้าบอกว่าเออพี่ผมมีเกมในเครื่องนะ ผมจะถามก่อนเลยว่าพี่มี ID ให้ผมไหมมีรหัสให้ผมไหมนะเพราะว่าถ้าไม่มี ID หรือไม่มีรหัสให้อย่างเงี้ย บางทีเกมมันเล่นๆไปเจ้าของเดิมเขาเอาไปใส่เงี้ยมันก็ติดล็อกนะแต่ถ้ามี ID นะครับมีเมลนะครับมีเมลมีรหัสให้ผมเนี่ยผมก็จะเข้ามาแก้ไขข้อมูลตรงนี้ ให้ลูกค้าทุกครั้งก่อนที่จะลงขายนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับต่ออินเทอร์เน็ตเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้ามาที่ผู้ใช้และบัญชีแค่นี้เลย แล้วก็ไปที่หัวข้อแรกเลยนะครับผมไอ้ตรงนี้เนี่ยพวกความเป็นส่วนตัวเนี่ยก็แล้วแต่เราเลยนะจะตั้งอะไรยังไงก็ไปลองเล่นดูกันได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเชื่อมต่อแอปนะครับใครอยากจะ stream สดผ่าน YouTube อะไรก็ไปลองดูนะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะก็มาฝากวิธีการแก้ไข User ID แบบรวบลัดไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปศึกษาเพิ่มเติมมันเองได้นะครับวันนี้ผมก็มาแนะนำคร่าวๆนะครับ เพิ่มเติมนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ